นี่คือเส้นทางเขาอุทยานแห่งชาติผาแต้มครับ แต่ว่าผมจะบ่ได้พาไปทาง อุทยานแห่งชาติผาแต้มผมจะพาไปรอทางบ้านตามุยครับ โรงเรียนเพียงหลวง8 กิโล เลี้ยวขวาครับ ผาแต้ม4 กิโลครับไปทั้งหมด ไปสายมือผาแต้ม4 กิโล ทางนี้ก็บ่เคยมาจักเที่ยแล้วครับ วันนี้จะพาพี่น้องมารอชมบรรยากาศทางพี่เบิง บ่ฮู้จักว่ารอหอดไส แต่ว่าฮู้ว่ามาทางนี้คือไปทางมัตตมุยครับมัตตมุย8 กิโล บ้านเพิ่นบ้านใหม่ยังหลายหลังครับบ้านใหม่เก่า นี่ครับ ยังเป็นร้านค้าเก่าๆอยู่นี่หลังหนึ่งหลังคา แถวนี้ก็บ่เคยมาครับมาเที่ยวนี้เป็นเที่ยวแรก ลองไปรอชมบรรยากาศนำกันครับ มื้อนี้ก็มาถึงมื้อ ครึมๆแต่ว่าฝนตกไปแล้วล่ะครับฝนตกไปแล้วล่ะ เป็นอากาศครึมๆมื้อนี้ วัดถ้ำแก้วแก่น3 กิโล อ๋อแน่เห็นแล้วครับคนผาแต้ม ลงคอยครับ ใช้เกียร์ต่ำ บรรยากาศดีไปอีกแบบครับทางนี้ วัดสว่างท่ากลมตำบลห้วยไผ่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี วัยรุ่นวัยรุ่น อ๋อต้นทางแบบสั้นเลยพี่น้อง โอ้เห็นแม่น้ำโขงเหรอ โอ้เห็นแม่น้ำโขงเหรอพี่น้องข้างหน้า โอ้ทางแบบสั้นเลย เหยียบเบรกไว้นะครับ โรงเรียนเพียงหลวง เมื่อกี้ต้องผู้ครับตอนนี้ลงมาลางแล้วถือว่าลงมาลางสั้นแห้ง น่าจะเป็นหมู่บ้านที่ใกล้แม่น้ำโขงสุดๆก็หมู่แล้วครับบ้านหมู่บ้าน นี่ครับแม่น้ำโขง ใกล้ๆครับ อ๋อต้นยางใหญ่ โอ้ ตอนนี้มีหอดทุ่งนาครับโอ้บรรยากาศดีแห่งท่านี้ มีหอดทุ่งนาครับ นี่ โอ้ยเขาแบบเขียวเลยฝั่งนี้ก็จะเป็น แม่น้ำโขงครับในฝั่งท่านี้ฝั่งขวามือ โอ้เขาถอกแล้วตอนนี้ เริ่มสอดแล้ว ตอนนี้ก็บ่ว่าจักสิไปทางใดครับไปเรื่อยๆเลย บ่ว่าทางสิสุดใดครับ อยู่ซ้ายมือก็เป็นอุทยานแห่งชาติผาแต้มขวามือก็เป็นแม่น้ำโขง แต่บ่ว่าสิสุดทางใดนะ ไปเรื่อยๆก่อนครับ เจ้าถิ่นขึ้นหลายใช่เนาะ โอ้นี่เด็ดท้องนาครับ น่าจะเป็นผาแต้มครับฝั่งทางซ้ายมือนี่ เห็นเป็นหน้าผาเนี่ยครับ บ่มีหมองจอดเบิ่งเลยครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นตรงหน้าที่มองลงมาจากผาแต้มครับเนี่ย ฟังทางนี้ เงินตะมุยตรงไป โอ้ตรงนี้ครับ นี่ ผาแต้มครับซ้ายมือ โอ้นี่ท้องหน้าตรงหนึ่งนี่
ถูกบ่ครับ
โอ้ยจุดนี้ เดี๋ยวพาเขาไปชมบรรยากาศในนี้ครับเฮือนตามุยโฮมสเตย์ คุ้มโนนสวรรค์พัฒนาโอ้โหหนทางพี่น้องพี่น้องหนทาง แบบสั้นเลยพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็เป็นห้วยครับ ไปหลายทางครับนี่ ลง กับโขง ตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นหมู่บ้านตะมุยครับ โอ้หมู่บ้านติดริมโขงเลย บ้านตามุยโอ้ย บ้านง่อยโค้งเลยครับเนี่ย โอ้ปั๊มน้ำมันก็มีหยอดเหรียญให้พี่ครับ นี่อีกขุมหนึ่งครับ โอ้เมื่อวานเพิ่นก็เงียบสงบดีกันครับ อยู่ติดริมโขงเลยอ๋อบ้านใหม่เก่าพี่น้องนี่ เสามันเป็นต้นไม้เลย สุดเลยนี่ สุดเลย ทางลงเมืองโขงไหนวะ ต้องลงเมืองโขงไปมั้ง เดี๋ยวถามพอก่อน พอผมขอถามนะครับไอ้ทางลงเมืองโขงหม่องใดที่ลงเมืองโขงได้ที่เขาลงเมืองโขงได้ครับ
ฮะ เมืองโขง
แม่นครับ
เด้ไกลมาน่ะบ้านพักคู่หั่นศาลากลางบ้าน
บ่ โอ้
ศาลาแคมโขง
มันสิมีศาลาแคมโขงบ่ครับ
แมนแมนอยู่หั่นแป๊กกลางน้ำโลด
บ่
บ่เขาเล่นกีฬาหั่นเตะฟุตบอลนั่นนะเดินนั่นนะ
ครับครับ ครับครับ ขอบคุณครับ
ครับ
<laughs> นี่เพื่อใส่สันบ่
ขึ้นไปก็บ้านคือเก่าอีก
โอ้ขึ้นไปบ้านตะมุยคือเก่า
เป็นตะมุยคือเก่าสุดฮอดพุ
บ่ครับ
บ้านใหญ่เติบร้อยกว่าหลังคา
ครับ บ่ ครับผมครับ
อันแรกศาลาเบิ่งอันนี้ครับอันแรกจอดศาลาหันก็ได้
ครับผมครับผมครับ
ทางเขาหัน บ้านพักคู่ ที่เดินเตะ ฟุตบอลอยู่ดอก
ครับผม
ครับครับ
ถาม พ่อเพิ่นกับเพิ่นว่า หม่องศาลากลางบ้าน ติดกับริมโขงหั่น ขี่ลวงมาครับ หม่องบ้านพักครู่เรา อะโอ้ นี่ดิ ซอยนี่ละจอนี่ละ เข้าไปเลยครับทีนี้ โอ้ซอยซอยซอย โอ้ มันแม่นอยู่บ่ล่ะ แม่นอยู่บ่ล่ะอ้าว อ้ายฮอดแล้วครับ ฮอดแล้วมองชมบรรยากาศของแม่น้ำโขง ฮอด ไกลขนาดที่นี่ อาดไหลแบบแห้ง น้ำโขงอยู่บ้านตามุยครับ อำเภอโขงเจียม ไหลแห้งขนาดเลย